กรี๊ดลั่น แกรนด์ชนะ สส.แบงค์พรรคก้าวไกลรู้เรื่องดีลมเอ็ดดำตอบแบบนี้ สร้างความฮือฮาไม่น้อยก่อนหน้านี้สำหรับนักร้องสาวแกรนกรภัสสรหรือแกรนเดอะสตาร์ ที่ไปเปิดใจในรายการแฉและพูดถึงเรื่องความโสดก่อนที่พิธีกรดังมดดำคชาภาจะออกปากช่วยหาแฟนใหม่ ก่อนจะเสนอชื่อสสแบงค์พรรคก้าวไกลว่าสนใจไหมซึ่งสาวแกรนก็ตอบกลับอย่างไวว่าเอา และบอกด้วยว่าถ้าเขาไม่ได้พี่หรือน้องเขาก็ได้หมดดูแล้วงานดีทุกคนจนฮากันทั้งรายการ ล่าสุดวันที่ 21 ตุลาคม 2566 แกรนเดอะสตาร์ก็ได้เฮแล้วเมื่อสสแบงค์สุพนัทมีนชัยนันท์ พรรคก้าวไกลมาตอบกลับโพสต์ของแกรนในทวิตเตอร์ซึ่งแกรนได้แชร์คลิปจากรายการแฉพร้อมประกาศว่า ขอแก้ข่าวค่ะนางเสื้อชมพูนั่นไม่ใช่ฉันแค่คนหน้าคล้ายฉันไม่ได้บ้าผู้ช่วย ขนาดนั้นโดยสสแบงค์ได้ตอบกลับว่าขอบคุณครับไว้มีโอกาสได้เจอครับ ขณะที่สาวแกรนได้ quote ข้อความดังกล่าวในทวิตเตอร์พร้อมตอบกลับว่ากรีแดดคุณแบงค์ คนหน้าคล้ายเฉยๆค่ะไม่ใช่แกรนดูยังไงก็ไม่ใช่อย่าไปเชื่อข่าวโคมลอยนะคะ และ mention ตอบตัวเองว่า 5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  ก่อนจะแคปคำตอบของสสแบงค์มาโพสต์ใหม่ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าชนะเรียกว่าประกาศชัยชนะกันเลยทีเดียวส่วนคู่นี้จะมีลุ้นหรือไม่คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ